จะเลือกผ้าแล้วเหมาะกับแบบได้อย่างไร มีคำถามโลกแตกเข้ามาอีกแล้วครับ แล้วก็เป็นคำถามที่โอ้โหสำคัญมากเลยนะ ไม่ได้เลยผมต้องตอบทันทีเลยก็คือ เวลาคุณสร้างแบรนด์แล้วเนี่ยคุณมีแบบแล้วเนี่ยคุณอยากจะผลิตแล้วเนี่ยแต่คุณเชื่อไหมการมีแบบแล้วเนี่ยแต่เลือกผ้าที่ไม่เหมาะสมเลยอ่ะมันไม่เข้ากันเลยเนี่ยมันก็ทำให้แบบของคุณอ่ะไม่สำเร็จนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้คือสิ่งสำคัญว่าจะทำอย่างไรดีที่แบบของคุณจะต้องเลือกผ้าที่ใช่นะครับ แล้วทำออกมาเนี่ย Product ของคุณเนี่ยก็จะตอบโจทย์นะ ไม่ใช่ว่าผ้าทุกอย่างจะเหมาะกับแบบทุกอย่าง ไม่ใช่ว่าแบบทุกอย่างจะทำด้วยผ้าอะไรก็ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลย ของเราวันนี้นะฮะนอกจากที่เราจะผลิตครบวงจรแล้วเนี่ยเรายังมีโชว์รูมแล้วก็จำหน่ายผ้านะครับจากทั่วเรียกว่าทุกมุมโลกเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะสาขาของเราอยู่ที่เมืองจีนที่กวางโจวด้วย แล้วก็ตอนนี้เรามีผ้าที่จะ support คุณแล้วนะครับ ที่เมืองไทยรามคำแหงหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ด้วยนะครับ connect กันอย่างดีมากเลยนะฮะดังนั้นคุณต้องเลือกผ้าก่อน ผ้าที่ใช่ก่อนนะฮะคุณสามารถจับผ้าได้ เลือกผ้าได้ขึ้นตัวอย่างจากผ้าที่ใช่ก่อนนะแล้วงานของคุณจะออกมาใช่เลยนะครับคำว่าใช่ของเราคืออะไร ผ้าของคุณจะต้องตรงกับแบบนะ อย่างเช่นแบบเดรสที่จะต้องใช้ผ้าพริ้วไหวเคลื่อนไหว คุณใช้ผ้าที่ไม่ทิ้งตัวนะฮะอาจจะพริ้วแต่ไม่ทิ้งตัวเวลา movement หรือใส่การเคลื่อนไหวเสื้อผ้าคุณไม่สวยงามใส่แล้วไม่สบายเลยอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากคุณจะมีแบบที่สวยแล้วเนี่ยคุณจะต้องคุยกับคนที่เข้าใจในเรื่องของเอ่อเนื้อผ้าอย่างแท้จริงนะครับ โดยเฉพาะเราทั้งผลิตและมีผ้าให้คุณเลือกเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจบในที่เดียวนะครับ ตรงนี้คือปัญหาของคุณจะจบลงนะว่าผ้าของคุณต้องใช่แบบของคุณต้องใช่แล้วแมทกันนะด้วยข้อสำคัญอีกข้อหนึ่งสำคัญมากก็เลย เมื่อผ้าใช่แล้วแบบใช่แล้วโอ้โหแต่แพงมากเลย คุณจะขายของได้ยังไงนะ ดังนั้นราคาผ้าจะต้องเป็นราคาที่ได้ราคาตรงจากจีนด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยขอบอกเลยว่าการทำงานแบบนี้คุณจะประสบความสำเร็จแล้วคุณพร้อมหรือยังครับ ที่จะมาสร้างแบรนด์ของคุณอย่างยั่งยืนนะครับ ทั้งราคาใช่แบบใช่ผ้าใช่ ดังนั้นเรื่องผ้าเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับ ไม่ต้องตกใจแล้วก็สบายใจได้เลย ติดต่อกับเราเข้ามาที่สื่อออนไลน์ข้างล่างนี้นะครับสำหรับการทำงานโดยเฉพาะการเลือกผ้าและคำถามที่ยังกังวลอยู่ว่าจะเลือกผ้าแล้วเหมาะกับแบบได้อย่างไรนะครับ ผมแถมด้วยเลยว่าราคาเหมือนซื้อเมืองจีนเลยครับ ติดต่อเราเข้ามาครับ